เฮ้ยคนชินคนชินในป่านี่มีคน
ไอ้หมอบอด
ไม่โดนด้วยวะ
เป้าหมายอยู่ไกลเกินไป
กองทัพต้องเดินด้วยกองทัพต้องเดินด้วยขวดยา
ถอยก่อนถอยก่อน
เหี้ยอินไว้สัตว์โคตรอินเลยเหี้ย
ถอยไปไหนถอยไปไหน
มึงหุ่นยนต์เลยสัตว์นี่มึงดรอยไอ้เหี้ย
Roger, roger.
อันนี้มึงดรอยได้เวน
ติดตุ่มอ้าวล่วง
เป้าหมายถูกกำจัดเป้าหมายถูกกำจัดแล้วกำจัดเป้าหมาย
แต่
ตัวไปก่อนกูเปลี่ยนปืนไปนึง หน่วยพิเศษหน่วยพิเศษหน่วยพิเศษ
การกำจัดเป้าหมายเสร็จสิ้น
ยอดเยี่ยม ภารกิจสมบูรณ์แบบไม่มีใครตุยหลัง
กูคน กูคน
<laughs> ได้ดีอ่อนจะมัด <laughs> ไม่นี่ก็ไม่ไหวแล้วเออ
มือใหม่มือใหม่
เฮ้ยมีคนยิงมา
ทางนี้
นี่ไง
ไปต่อ
ระบุตัวตนนี่ไงในบ้าน
ดูด้วย ดูด้วยการต่อสู้
ในบ้านกำลังวิ่งลงมา
ไหนจัดเอง
ตายไปแล้วเรียบร้อย
เป้าหมายแตกแล้ว
อุ้ย headshot ด้วยน้องสมแล้วที่เป็นทหารโคลนในน้องกูได้ skill มาจาก Jango Fett แล้วตอนนี้
มันระเบิดกระโดดเหรอไม่ใช่มั้ย
แล้วมันกระโดดไม่ใช่เหรอ แล้วจะยิงทำ
อ๋อโอเคใช่
แล้วมึงจะยิงทำเหี้ยอะไร ต้องให้กูด่าออกไม่
เดี๋ยวลงไปหาเดี๋ยวลงไปหา
ต้องให้ด่าออกไม่ไอ้ตัวนี้
เพราะว่าหมายไม่อยู่ตรงนู้นเลยตรงนี้
เดี๋ยวค่อยปาดีกว่าไม่ปาดีกว่าเดี๋ยว
เราอยู่ ให้ขอบขอบไหมนะ
ได้
เฮ้ยเชียร์18 คนเดี๋ยวแม่งวิ่งในนี้กันเดี๋ยวแม่งเห็น ดูเดี๋ยวตั้งแต่มัน5 วิแล้ว แอบดูกัน เฮ้ยหมอนั่นไงคนนั่นไงคน
อ๋อโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยคนชินคนชินในป่านี่มีคน
ดูก่อนไอ้หมอบอด
จุ่มเชื่อเลยจุ่มเชื่อเลย เฮ้ยมันเป็นวางป้อมปืนชินวางป้อมปืนวางป้อมปืนมาเร็ว
เอาไม่ปืนเหรอวางด้วย
ชินกูยิงทหารคนล้มไปคนหนึ่งแล้วชิน
มีแต่แล้วแต่แล้วเฮ้ยมีคนนึงหมอมีตีนึง
แย่แล้วชินแย่แล้ว
จังหวะต้องสไอ้
มึงรู้ป่ะเมื่อกี้เนี่ยตอนกูเข้าหญ้ากูรู้ก็มึงนะเว้ยเหี้ยแม่งยืนอยู่แม่ง
โอ้มันเป็น stormtrooper นั่งอยู่
เหี้ยนั่งหน้าตลอดกันสองคนเลยโคตรเหี้ยเลยสัตว์ โอ้ย กูนึกว่ามึงไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยสัตว์ จังไรชิบหายเลยเหี้ย
Stormtrooper
พี่อะ
จิน มีคนชุบมีคนชุบ
เฮ้ยแถวนี้เหรอ
ขโมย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 
เฮ้ยเออวะ ไม่ได้นะยา ไม่สำเร็จหรอกไอ้โนเอ็น
ไม่สำเร็จหรอกไอ้เหี้ยไม่สำเร็จหรอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวสวยโดนระเบิดนี่ระเบิดไปเลยวะ
ไม่กูยิงระเบิดไฟแต่ไปโคตรเยอะเลย จอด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 จะไปไหนครับเนี่ย <laughs> ตั้งด่าน
ไปข้างหน้านี่ครับซื้อข้าวแกงปักใต้ตัวนี้
พอมีให้จ๋า <laughs> ขึ้นเลย <laughs> จ๋าซื้อข้าวแกงด้วยสัตว์ <laughs> แบบว่าตำ
ผมเตรียมมาซื้อแค่60 บาทเนี่ยแต่ผมให้ไข่ดาวจ่าได้อยู่สัก 20 แล้วกัน
<laughs> เหี้ย โวย
ผมไม่กินไข่ดาวก็เลย ตรงมึงอะตรงรถอะเออตรงนั้นแหละ
เอาเจอแล้ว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  เอาเลยโอ้ขี้แตกแล้วเมื่อกี้ก่อนเข้าห้องน้ำ
อ่า
เฮ้ยชินนี่มันกลางดงตีนไอ้ชินนี่มันกลางดงตีน
แล้ว กูกดกลับไม่ได้ด้วย
กดได้นี่กูกดได้ชิน
แล้วก็ลงทางนี้ไง
กูกดได้นะชินทำไมมันกดไม่ได้
ได้เหรอ
นี่กูกดแล้วนี่
เฮ้ยเออกลับมาแล้ววะ
ชินกูอาจจะไม่ทัน
อาดา
กูอาจจะไม่ค่อยถนัดลูกซองเท่าไหร่อะเพื่อนว่าแย่แล้ววะ เฮ้ย
เอ๊ะ
ข้างบนข้างบนชิน
ข้างบนข้างบน จะต้อง
ถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม
ล็อกเก็ตละล็อกเก็ตขึ้นไปตอนนี้เสียเปรียบ
ไอชินกูไม่มี rocket ไอเหี้ย มึงกูไม่มี rocket ไอชิน
เฮียแล้ว กูจำมัน กูจำมัน
อืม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  อืมโดนกูไหมไอ้เหี้ย ลงมาดิมึงก็ลงมาดิ ที่กูล้มแล้วนะเพื่อนข้างหลังมึงข้างหลังมึงชินข้างหลังมึง
โอ้ยเครื่องมันแตกแล้ว
ข้างหลังมึง
ยิงอยู่ยิงอยู่
ขี้แตกเลยสัส
ในนี้จักรวาลเขาส่งคนไปแค่สองคนเองเหรอวะ
เขาส่งมาสำรวจพื้นที่ <laughs> เดี๋ยวเขาให้ส่งกองทัพมาไงเรามาสำรวจพื้นที่ก่อน
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปนี่คน
แล้วก็โกแต่อุ๊ย
เจอแล้ว ไอชินมึงขวางกูไอ้สัส
เฮ้ยไอหมอข้างก็มีขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ บีบแต่
ไปแล้ว
โอ้โหยิงไล่ไม่เลิกยิงไล่ไม่เลิกเลย เจอกันท้ายเกมใช่ไหม
ตามตันเปล่าไอ้น้อง
เจอกันท้ายเกม
เออเจอกันท้ายเกมไอ้น้องตามพี่ตันเปล่า
เฮ้ย ไอหมอ
ไอ้รถมาชินรถ
เอากระสุนหมด เฮียแล
มาดิ้เชี่ย
ว อุ้ยโอ้มันชนกูมันชนกู
ชิน ชิน
อ้าวเรียบร้อย
ไอชินกูจะมันจะตายแล้วไอ้เหี้ยไอ้นี่จะตายแล้ว เก็บเลย <laughs> เจอท้ายเกมไม่มีท้ายเกมอะไรทั้งนั้นเลย มันจะบอกก่อนลงหน้าไอ้ชินอะถ้าสมมติว่ามันจะไปลงไหนอะแต่ถ้ามันไม่บอกคือลง
บอก
มาเร็ว
ตรงนี้เว้ย
ลงมาเร็วแพทเม่
บอก
ไอ้เหี้ยแพทเบย์ปลอมไปสัตว์
ปืนไม่มีตาม
แพทเบย์ตัวปลอม
ลงมาเร็วแพทเม่แพทเม่แบงค์ไอ้เหี้ย
มีตัวมีตัวมีตัว
แพทเบย์แฟงว่ะ
รถอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยพุ่มไม้บังรถ ไป
ไป
กลับมารับด้วยน้อง
พี่รอดวิญญาณรอด
ขับมาเลยขับมาเลย แต่จะชนได้สัตว์ <laughs> เหี้ยแม่งดีนะกูกดทันไอ้เหี้ยกูกำลังลอยเลยไอ้เหี้ยนี่
มาพี่เนี่ย
กูบอกว่าอย่าชนไอ้เหี้ยนี่ชนกูเลยโคตรเหี้ยเลยสัตว์เจ็ดแม่ กูหลบทันไงน้องค่อนข้างเก่งแล้ววะ
เฮ้ยกูโดนไอ้เหี้ยเฮ้ยกูโดน
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
เอ้า
อะไรวะ
วัยรุ่น
เชี่ย เชี่ย
ไม่มีเลือดแล้ว
ไอ้น้องกระจอกไอ้เหี้ยไปไหน
ฆ่ามัน
ยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอ
ฆ่ามัน อืมสวยสวย
ยาเลยกินยาเลยกูวางคุ้มกันให้
เรียบร้อยหนึ่งศพ
ไม่มียาว่ะมีแต่โลเออ
ไม่มีอะไม่เป็นไรเก็บปืนมาก่อนก็ได้
โลก่อนก็ได้วะ
เฮ้ยทวินมักกระบอกไหนค่อนข้างดีทวินมัก
ไอ้แบงค์อยู่ไหนวะ
ขออนุญาตเลยอยู่กับกูนี่ กูคุ้มกันแพ็กเม่อยู่มึงอะอยู่ไหนไอ้สัตว์
นี่อยู่อยู่บ้าน
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้ทหารนอกคอกไอ้สัตว์เฮ้ยระเบิด
เดี๋ยวกูไปหา
ไม่ใช่ระเบิดเราไม่ใช่ระเบิดเราเนี่ย ยิงทิ้งเลย
ไอ้เหี้ยมีคน
มาหาแล้ว มาหาถึงที่แล้ว
มีคนระเบิดเราด้วยวะ
เฮ้ยมันมีปลามาอีกมันมีปลามาอีก
เดี๋ยวกูไปโดนเลือดมันแบบนะ
มันปลามาอีก
มานี่แพทเม่แพทเม่ยืนนิ่งๆควาย
เอ้า เอา
แพทเม่ยืนนิ่งๆตอนนี้
ทหารบ้านพ่อด่าเจ้าหญิงว่าควายไอ้เหี้ยมันมีด้วยเหรอวะไอ้จิน
กูติดด่ากับมึงบ่อยไงเฮียไม่เลย ลามไปนู่นเลย
เอง
ไปคน
เฮ้ยมีคนขี่รถอยู่ข้างหน้า
เนี่ย คนขับใช่ไหม
เราอาจจะขี่สวนกันไงเราอาจจะแค่ขี่สวน
นี่คน
ชนเล
กันหรือเปล่า
ย <laughs> ไปแล้ว
เป็นคนนี่หว่า
โว้ยมาแล้วเว้ย แย่แล้วจิน
ตัด
เราต้องลงไหมเราต้องลงตรงนี้
ตัดเลย
ไม่
ไหม
อย่าลงไปลง
ลงเว้ย
ตรงนี้ไหม
รอดไปเลย
ไอ้โก
ลงเลยเนาะ
กูว่าต้องลงก็แหละไอ้เหี้ย ว้าว ไอ้เหี้ยกูลงมาข้างล่างเลยวะ
แต่เด็กก็มีเหมือนกันเนาะ
ป้อมปืนยิงกู ยิงป้อมปืนให้แตกก่อน
ไอ้เชี่ย แย่แล้ว
แตกแล้วแตกแล้วป้อมปืนแตกแล้ว
กระสุนโหลด
เชี่ย
แตกยัง กูช่วยยิง
แล้วคนนึง อยู่ตรงนี้ชิคุเมะชิคุโร่ชิคุโร่คุง
กูยิงอยู่ยิงอยู่ สวัสดีครับ จัดการมาเลยโอหญิง
หมดตี้แล้วเหรอเอาหมดตี้แล้วเหรอ
มีตัวหนึ่งวิ่งไปทางนู้นน่ะนั่นน่ะ
ไอ้มึง สู้หาแม่มึงสู้หาแม่มึงไอ้สัตว์สู้หาแม่มึงไอ้เหี้ยนี่สู้หากู
ตัวไหนวะ เฮ้ยมีคนไอ้หมอมีคน
ไปจะไม่ตายเพื่อนอันนี้ตีเดียวกันตีเดียวกันไม่ตาย
ชนแม่งดิ
ใช่ที่เดียวกันตาม ไปไหน <laughs> ไปด้วย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไปไหนไปด้วย
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
หนีไปไหนไม่รอดรอบ
เอาไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะ
พี่กระบฏแล้วพี่กระบฏแล้วพี่กระบฏแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นี่
อ๋อนี่ไง
ไปมันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้ว พาไปใกล้
กระโดดกระโดดหยงหยงเลยเวน
ไอ้เหี้ยเอาจนตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงว่าถ้ารถมันโดน steam มันจะพุ่งขึ้นไปปะ
ผลน่าสนใจดิความคิดของเกย์อะเอาดิ โอ้ สตรีม
แล้วกูก็กดลงแล้วกูก็กดล่ม
ได้ดีเพื่อนเอาชิ้น
เอาไม่ได้มึง ชุบกูหน่อย
เกือบแล้วกู
<laughs> ชุบกูหน่อย
เฮียดีเลยวิเลเลยสัตว์
โอ้โห
โว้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  ไปเฮ้ยนี่คนตรงนี้ นี่คนที่ไอ้แบงค์แน่เลยคนเนี้ยอุ้ยนี่คนนี้ เย่แล้วชิ้น
กูรอวิญญาณรอดไอ้เหี้ยกูดาวกูดาว ลาก่อนพลทหาร
ไอ้เหี้ย
ลาก่อนแพทเบ้ไอ้สัตว์แพทเบ้ตายไปแล้วไอ้เหี้ย